การดื่มน้ำปกตินะครับก็จะช่วยทำให้ 1น้ำที่เข้าสู่ร่างกายช่วยให้ทำให้ความข้นหนืดและการไหลเวียนของเลือดเป็นปกติได้มากขึ้นนะครับการดื่มน้ำน้อยเกินไปทำให้เกิดภาวะ เลือดหนืดเหนียวรักษาอุณหภูมิที่ผิวกายได้ไม่สมบูรณ์นะครับทำให้เกิดการแตกระแหงบาด เป็นแผลได้ง่ายแล้วก็ทำให้การขับถ่ายของเสียนะครับในน้ำเลือดซึ่งมีประตูออกทางเดียวก็คือทางไต นะขับถ่ายของเสียเหล่านั้นออกไม่หมดก็จะมีการสะสมของเสียในร่างกายมากขึ้นนะครับส่วนในน้ำที่เหมาะสมอยู่ที่พฤติกรรมนะครับการใช้ชีวิตของแต่ละคนที่ต่างกันบางคนอยู่ในพื้นที่เย็นนะอาจจะดื่มวันละ 1.5 ถึง 2 ลิตรก็เพียงพอบางคนอาจจะทำงานกลางแจ้งหรือว่ามีเหงื่อออกในปริมาณมากก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณน้ำดื่มให้มากขึ้นให้สมกับพฤติกรรมของการใช้ชีวิตของตัวท่านเองแต่การดื่มน้ำในปริมาณที่มากเกินไปก็ก่อให้เกิดโทษได้เช่นกันนะครับมีอยู่เคสหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงอายุ 20 กว่า มีพฤติกรรม ความเข้าใจผิดว่ายิ่งดื่มน้ำมากยิ่งทำให้ร่างกายสดชื่นยิ่งทำให้ร่างกายดีขึ้น โดยเคสนี้ดื่มน้ำวันละ 4 ลิตรนะครับต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายเดือน อยู่ๆก็มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับเดินเซ มีภาวะที่ความดันตก นะครับหลังจากที่ทราบพฤติกรรมนะครับก็แนะนำให้น้องเคสนี้ไปตรวจเลือดเพื่อที่จะหาค่าโซเดียมโพแทสเซียมแล้วก็ แมกนีเซียมในร่างกาย ก็เห็นถึงความผิดปกติว่าแต่ละตัวล้วนต่ำหมดเลยนะจึงบอกให้น้องเนี่ยมีปรับพฤติกรรม ในการดื่มน้ำให้น้อยลงแล้วก็ทานพวกแร่ธาตุต่างๆให้ได้มากขึ้นนะครับใช้เวลาประมาณ10วันน้องก็กลับมาเป็นปกติสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติเพราะฉะนั้นอยากจะนำเรียนว่าแม้แต่น้ำเปล่าเองที่ให้คุณประโยชน์ในการรักษาสมดุลรักษาชีวิตเราแต่ถ้าการรับในปริมาณมากเกินไปก็สามารถทำให้แร่ธาตุต่างๆที่เป็นปัจจัยในการทำงานของหัวใจเราผิดพลาดแล้วก็อ่อนแรงอ่อนกำลังไปได้นะครับฝากไว้ครับ